สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ รถไฟฟ้ามาหาไรกิน รายการที่จะพาทุกท่านไปชิมของอร่อยในเมืองเชียงใหม่ ไปกับรถไฟฟ้า ทั้งเงียบ ประหยัด และก็เป็นมิตรต่อโลกครับ EP 4 ครั้งนี้มาใกล้ๆออฟฟิศครับ กับร้านอิ่มเส้นริมโค้ง หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าร้านเตี๋ยวไก่ครับ แต่ร้านนี้ก็ไม่ได้มีแค่เตี๋ยวไก่นะครับ เมนูเด็ดก็จะมีข้าวซอยน่องไก่ แล้วก็ข้าวหน้าไก่ตุ๋นครับ อันนี้แนะนำเลยเด็ดจริงๆครับ โดยเฉพาะน้ำจิ้มสามรสของเขานะครับ ติดหวานนิดๆช่วยให้กระชุ่มกระชวยในตอนบ่ายได้ดีเลยละครับ และถ้าพูดถึง texture ของไก่ตุ๋นนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่านุ่มละลายในปากเลยครับ เสิร์ฟพร้อมกับกะหล่ำปลีลวกนะครับกรุบๆกรอบๆให้อรรถรสดีเหลือเกินครับ ปิดท้ายด้วยการราดน้ำไก่ตุ๋นนะครับแม่ตรงนี้แหละฮะ หอมฟุ้งเลยครับ และข้าวซอยของเราก็มาเสิร์ฟแล้วนะครับ ใส่พริกเผาสักหน่อย เพิ่มความเผ็ดร้อนครับ ตอนบ่ายจะได้ไม่ง่วง น่ากินเหมือนกันนะคะเนี่ย อร่อยค่ะ ไก่ตุนเด้งๆค่ะ ไก่ตุนยั่วๆค่ะ ข้าวไก่ตุ๋นก็ต้องกินกับน้ำจิ้มสามรสนะครับ ตักเข้าไปราดแบบนี้ แล้วก็ ร้านอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลแม่และเด็กนะครับ ตรงโค้งเลยฮะ ผ่านไปผ่านมาก็มาแวะชิมได้ ดูให้อร่อยนะครับ